เอาล่ะสวัสดีทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่น map Ultra Power Tycoon กันนะครับ โดย map นี้นั้นจะเป็น map ที่เปิดมานานแล้วนะ แล้วก็เคยดังในสมัยก่อน มันจะเป็น map tycoon ที่เกี่ยวกับนารูโตะ ซึ่งก่อนอื่นผมหาฐานบ้านก่อน ดูก่อนเรื่องใหม่ตรงนี้ไม่สวย เอาตรงนั้นดีกว่า โอเคในที่สุดผมก็วิ่งมาถึงแล้วเอาล่ะมา จะได้พลังของใคร เฮ้นี่สามารถเลือกพลังได้เลยเหรอ ดูท่าน่าจะใช่นะ น่าจะสามารถเลือกพลังได้เลย มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นบ้านของใครของมัน โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกสักแป๊บหนึ่ง มางั้นเอาอันนี้แหละ กด play ไปเลย มันจะอธิบายวิธีการเล่นนะ กดที่ปุ่มเพื่อ unlock ของต่างๆ สามารถกดที่ปุ่มสีเขียว ก็จะได้เงินได้ แค่นั้นแหละมันก็เหมือน tycoon ทั่วๆไปเพียงแต่เป็นเวอร์ชันนารูโตะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพลังเฟสที่อยู่ข้างบนนี้มันคือพลังของใคร งั้นเดี๋ยวเราค่อยปลดล็อกไปเรื่อยๆก็ได้ และในระหว่างนี้ก็ภาวนาว่าอย่าให้เออมีใครมาบุกบ้านผมก็แล้วกัน ไม่งั้นจะซวย หลังจากที่ผมนั้นเก็บเงินมาได้สักพักผมก็เห็นเอออะไรทำการต่อสู้เออไม่สิการไฟกันอยู่ตรงนั้น คุณเห็นหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้กำแพงจำเป็นมากๆเลย ไม่งั้นเออผมโดนเขาบวกแน่เลย อย่านะเพื่อนอย่าเข้ามา รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลย ผมว่าผมเอากำแพงดีกว่า เออมันขึ้นมาแค่นี้เอง เออเขายังบวกกันอยู่เลย อย่านะอย่าวิ่งมาทางนี้นะ เออนั่นมันตัวอะไรนะสีฟ้าพุ่งลงไป เออน่ากลัวมากๆเลย ผมว่าอัพกำแพงขึ้นอีกชั้นหนึ่งดีกว่า แต่ก่อนอื่นต้องมีอาวุธป้องกันตัว และนี่ก็คืออาวุธชิ้นแรกผม Mystic Bone อะไรนะ Mystic Bone นั้นมันอยู่ตรงไหน อ๋อตรงมือนี่เอง มันคือเออแท่งเหล็กพุ่งออกมาจากมือเลย มันดูค่อนข้างเออไปหน่อยนะ แบบนี้มันจะป้องกันตัวเองได้หรือเปล่า ดูแล้วไม่น่ารอด ไม่น่าได้ด้วย เอาเถอะอย่างน้อยเออช่วงนี้ผมก็ขอฟาร์มตังก่อนสักหน่อยแล้วกันนะ เอาล่ะหลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักผมก็อยากรู้ว่าพวกเขายังบวกกันอยู่หรือเปล่า และใช่พวกนั้นยังบวกกันอยู่ แล้วก็เหมือนผมเห็นคนเออมันวิ่งกระโดดมาทางนี้ มันคงไม่ล่อตีนมาใช่ไหม อย่านะเพื่อนอย่าล่อตีนมา มันพุ่งเข้ามาแล้ว มันรู้ว่าบ้านผมไม่มีกำแพงมันเล่นผมแน่เลย เมื่อโซแล้วประตูเลเซอร์มา มันพุ่งเข้ามาละ แล้วก็เออรั้วกำแพงชั้นหนึ่ง แบบนี้มันน่าเออจะกันได้อยู่ หรือเปล่าวะ อย่างน้อยเออก็ขอให้กันได้แล้วกัน แล้วพวกพี่แกหายไปไหนเดี๋ยวเขาซูมมาดูกันเฮ้ยมีซากคนตายอยู่ตรงนั้น <laughs> ก็ยังชั่วที่ผมกั้นทัน ไม่งั้นผมก็เป็นเหมือนคนนั้นแหละ และผมก็ยังเห็นผู้คนปล่อยพลังใส่กันอยู่ เอ้ยผมยังไม่มีพลังไปสู้กับพวกเขาแล้ว พวกเขาก็วิ่งมาทางนี้แล้วด้วยสวยแล้ว มันพุ่งเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆแล้ว อย่าเห็นอย่าเห็นนะ หลบมุมมุมไว้ชิดมุมไว้โอ้โหอะไรนะอุกกาบาตตกเอาเลือดแล้วครึ่งหนึ่งตายแน่เลยผมว่ายังไงก็ไม่น่ารอดเฮ้ยค่อยยังชั่วที่ผมนั้นกั้นกำแพงไว้ไม่งั้นพวกนี้คงวิ่งเข้ามาในบ้านผมแน่แต่ผมอาจจะโดนลูกหลงก็ได้วิ่งออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นการต่อสู้แบบสองลุมหนึ่งและทำไมพี่แกคนนี้วิ่งมาทางนี้โอ้ โอเคไม่เอาไม่วิ่งมาเข้ามาหาผมพี่แกวิ่งไปทางนู้นดีดีดี อย่าบวกผมเลยผมก็แค่ผู้เล่นใหม่เอง อุกกาบาตตกลงมาอีกแล้วตายหรือเปล่า มันดูตกหลายลูกแล้วเกินโดนเต็มๆด้วย เฮ้ยแต่พี่แกยังรอดไม่ตาย ถึงเลือดเออมันจะลดเกินครึ่งแล้วก็เถอะ โอ้โหมีการยิงสวนกันนะครับ และสุดท้ายก็มีคนตัวแตก ถือว่าพี่แกคนนี้โหดมากสองรุมหนึ่งยังเอาไม่ลง ตอนนี้นะฮะอีกคนจะทำไงจะแก้แค้นด้วยเพื่อนได้ไหมเขากำลังบวกกันอยู่ใช้หมัดต่อยเข้าไปไม่โดนนะ คนนี้ก็ใช้มังกรหรืออะไรอุกกาบาตลงมา อือหือสู้กันอย่างดุเดือดมาก ไม่มีใครยอมใครแต่เหมือนคนนั้นจะวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยไม่พี่แกไม่วิ่งหนีพี่เข้าชิดตัวหลังจากนั้นก็กระโดดลงมาเหมือนจะตายแล้วนะ มีการหลบจุก โดนธนูสอนเข้าไปเป็นไง รอดไหมยังรอดอยู่ นั้นมีการพุ่งเข้าไปต่อยโอ้ เหมือนจะไม่โดนเต็มๆยังพอรอดได้สุดท้ายมังกรตกลงมาทำตัวแตกซะงั้น โอ้โหพี่แกสองลุมหนึ่งหรือหนึ่งลุมสองเนี่ย มีการไปยืนโชยตรงนั้นด้วย สุดยอดมากๆเลยครับ ผมไม่กล้าไปสู้เลย หลังจากการดู พี วี พี มานานผมก็อยากเออเก่งเหมือนพี่เขาบ้างเพราะฉะนั้นแล้วผมจะปลดล็อกอาวุธชิ้นต่อไป เอาละอาวุธชิ้นต่อไปคือ mystic อะไรนะ squad เลย Square Attack มันคืออะไร มันเหมือนเอ้ายิงก้อนลูกบาศก์สี่เหลี่ยมออกไปเป็นการทำ damage โดยรอบ อืมได้พลังใหม่แล้วก็รู้สึกอยากอยากลองของอ่ะ มาเดี๋ยวมา test พลังกันพวกพี่แก fight กันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะยิงพลังไปถึงตรงนั้นมันไม่รู้ว่ามันจะถึงไหม ยิงลูกบาศก์ไปแล้วถึงด้วยแต่ damage จะออกไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ดูดูพี่แกยังไม่รู้ว่ามีใครยิงมาเฮ้ยเดินทางขวาเรามีเออ newbie อยู่ เดี๋ยวผมเออจะยิงใส่พี่แกยิงใส่เบคอนป๊อบ damage สามสิบห้า ไม่ตายนะก็ลดประมาณส่วนหนึ่ง เหมือนพี่แกนั้นจะยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นโดนโจมตีอยู่ผมจะยิงใส่อีกลูกหนึ่ง นี่ ตอนนี้เลือดลดเกินขึ้นแล้วอีกลูกน่าจะหายไป ทำใจดีๆไว้เบคอน อีกลูกหนึ่งเท่านั้นมันก็จะจบแล้ว นี่ โดนไปสามสิบห้าเน้นๆเอ้ายังไม่ตายและมีคนสู้กันอยู่ตรงนั้น ผมคิดว่า ช่วยเขานิดหน่อยก็ยังดีนะ คนนั้นก็ยืนนิ่งเหมือนกันยิงไปใส่คนนั้นเลย เป็นไงตายไหมก็ไม่ตายเหมือนกันแฮะ อืมงั้นผมจัดการเบคอนก่อนดีกว่า เอาเรา bye bye เบคอนลูกสุดท้ายจริงแล้ว เอ้า หลอดเลือดไม่มีแล้วนะ พี่แกไม่ตายด้วย ทำไงดีทีนี้ แต่ไม่ต้องห่วง ยิงซ้ำไปอีกลูกก็ตายแล้ว อืม เน้นๆ เรียบร้อย ตัวแตก หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณสิบกว่านาที สุดท้ายก็ได้กินมาหนึ่งคิว ถือว่าเออภูมิใจแล้วกัน แถมตอนนี้เลเวลผมก็อัพเป็นเลเวลหนึ่ง จากปกติที่เป็นเลเวลศูนย์น่ะนะ อืม รู้สึกมีพลังวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิม สงสัยคงเป็นตอนที่เพิ่มเลเวลขึ้นมา อ้าว มันจบแล้ว มัน เร่งความเร็วได้แค่แป๊บเดียวเอง อ้าวอะไรวะ นึกว่าจะเร่งให้ตลอด แต่มันเร่งแค่แป๊บเดียว แต่ก็พอเข้าใจได้ เพราะถ้ามันเร่งได้ตลอดมันจะตีกันโดนได้ไง แล้วมีคนวิ่งมาด้านหน้าผมตรงนี้ โอ้ยิงใส่ผมด้วย โอ้มันแรง แรงแรงเลือดผมลดเกินครึ่งแล้วพี่แกมาแต่ไหนวะ เดี๋ยวยิงสวน เอ้ายิงผิดทางอีก สวนละ เหมือนเหมือนเห็นแล้วอัพกำแพงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ป้องกันไว้ก่อน เหมือนพวกพี่แกนั้นยังบวกกันอยู่แต่ผมโดนลูกหลงสังงั้นรับไม่ได้ยิงสวนไป เหมือนจะยังไม่ตายเดี๋ยวผมต้องออกไปซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ก่อนอื่น ซื้อพื้นหลังคามาก่อน อย่างน้อยก็พอมั่นใจได้ว่าจะปลอดภัยไปสักระยะหนึ่งถ้ามีอะไรคุมหัวไว้ ไว้เดี๋ยวรอก่อนเก็บตังค์ซื้อพลังใหม่ก่อนเดี๋ยวเจอกัน เอาล่ะผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เงินน่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ค่อยไปซื้อชั้นสองเอ้าเบคอนที่เล่นข้างๆผมเขาออกไปแล้ว ไม่นะที่ฟาร์มของฉันเออไม่สิ เพื่อนของฉันที่เล่นมาด้วยกันเออ เขาน่าจะอยู่ก่อนผมนะ แต่คือตอนนี้เขาออกไปแล้วแหละ แต่ก็ช่างมันแล้วกันพี่แกออกไปแล้ว โอเคมาในเวลาไฟแล้ว นั่นเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่ <laughs> ผมจะทำการแกงแวงพวกเขาซะ ไงพวกฟาร์มเร็วจากพวกนี้แหละ ยิงพลังใส่ ไม่โดนฮะ ก็ได้วะพลังไม่โดนใช้มือเปล่าก็ได้มา damage เข้าเน้นๆสิบห้า อย่าวิ่งสิเว้ยมันตีไม่โดนเพื่อนอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆนี่วะอย่าโดนมากมัน ต่อยไม่โดน โอ้พี่แกจุกได้ดีมาก เป็นการจุกที่ยอดมากเพื่อนแต่มันจะดีกว่านี้ถ้านายอยู่นิ่งๆงั้นก็ได้เอาไอ้หมอนี่ก็ได้วะ พี่แกสร้างบ้านแล้วมา เนื้อเน้นๆเน้นๆโอ้ไม่โดนอีกแล้วอยู่นิ่งๆเพื่อนดักหน้าฟาดไปเข้าเนื้ออีกแล้ว ยิงพลังอัดหน้าไป ดักโดนสามสิบห้ามา อ่าฮะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ยอมแพ้แล้วเถอะเพื่อนนายหนีเราไม่พ้นหรอก เฮ้ยนำกล่องอะไรด้านหน้านะไม่นะพี่แกจะไปเก็บกล่องแล้วยิงพลังอัดหน้าไป เรียบร้อยกล่องนี้เป็นของเราเฮ้ยพี่แกกำลังเปิดฟาดอีกหนึ่งครั้ง เท่านี้ก็เสร็จโอ้ใครยิงธนูมา บังอาจมากแกกล้าดีไงมายิงธนูใส่ฉัน เดี๋ยวนี้ต้องยิงสวน เอาดิ โอ้โอ้มันจะใช้มันนี้ฟาดฉันอย่างนั้นเหรอไม่โดน กล่องนั้นต้องเอามาให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนยืนนิ่งๆไว้ก็ดักมัน พี่แกเกือบตายแฮะ นายมีเกาเชิญนะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่ เฮ้ยไม่ได้ ผมรับไม่ได้ ไม่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าพี่แกมันมาตอนไหน เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เงินถึงหนึ่งหมื่นแล้ว เก็บพลังก่อน ในเวลาปลดล็อกพลังขั้นใหม่แล้ว เอาเรามาพลังใหม่มันจะเป็นยังไง อยากรู้มานานแล้ว power pad วางแผนไว้ก่อน ดูเหมือนว่าเงินผมนั้นจะไม่พอ มันต้องการ เจ็ดพันห้าร้อย ขอเก็บตังค์นิดหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ หนึ่งหมื่น เกิน เจ็ดพันห้าร้อย แล้ว แล้วเวลาไปดูกันว่าพลังของเรานั้นจะเป็นอะไร มันชื่อ slow dimension ไหน slow dimension เป็นยังไงวะ ต้องลองต้องลอง มันอยู่ใน inventory ในกระเป๋า เคลียร์ออกมา เดี๋ยวต้องไปลองกับผู้คน ส่วนพลังต่างๆที่คุณเห็นอยู่ในกระเป๋าและก็อยู่ด้านล่างหน้าของผมนี้ ถ้าคุณสงสัยว่าผมนั้นเอามาจากไหน คือผมโดดเข้าไปบ้านคนอื่นแล้วโดดเข้ามา และนี่ก็คือพลังของ slow dimension มันเลยเป็นการกางบาเรียไว้ป้องกันตัวเอง และออกไม่ได้ด้วย เอา เพราะมันมีเวลาระยะเวลาของมันอยู่ มันคูลดาวน์นานไปหน่อยนะ แล้วก็เหมือนจะไม่โหด ผมว่ากลับไปใช้พลังที่ผมโดมาดีกว่า พลังนี่แหละที่ผมโดเออมาจากคุณผู้หญิงบ้านข้างๆสีแดงน่ะ ผมโดดเข้าไปในบ้านตอนที่เธอมาอยู่ หลังจากนั้นก็รีบเก็บพลังแล้วก็รีบวิ่งออกมา เป็นพลังแอร์นะปล่อยลม โอเค เงินได้ เก้าพันเจ็ดร้อย แล้ว เออ เก้าพันสี่ร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังอันต่อไปนั้นต้องใช้พลัง ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้ แต่ เก้าพันสี่ร้อย นี้ยังไม่น่าพอ มางั้นไปบวกกับคนอื่นก่อนแล้วกันนะ ฆ่าเวลา ผมยิงเข้าไปสามท่านก็เกือบตายแล้วนะ ผมบอกเลยว่าพลังสีฟ้าเออจากบ้านหลังไงแหละผมจำไม่ได้ ที่ผมไปเดวมา มันก็แรงไม่แพ้กัน นี่คือพลังของผมเอง <laughs> โทษทีเพื่อน ขอลองพลังหน่อย นี่คือพลังแอร์ที่ผมเดวมาจากคุณผู้หญิง ส่วนนี่คือพลังสายฟ้า ซึ่งผมยิงไปผิดทาง level up อีกแล้ว ยิงโดนใครว่าเมื่อกี้ คงเป็นเพื่อนสีเหลืองด้านข้างเราแหละ โทษทีเพื่อนเราต้องการลองพลังน่ะ ส่วนคนนี้กำลังจะพุ่งมาหาผม คุณผู้หญิงนั่นไง ที่ผมโดของมา เหมือนเธอจะจู้เป็นด้วย เอาละทีนี้ เธอยิงสวนผม โอ้ มันเข้าเนื้อ เอ้า โดนผิด ว่าจะเข้าแล้วในบ้าน สวยละ เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนก่อน คุณผู้หญิงคุณอย่าพึ่งนะ พลังที่ผมเก็บมาได้เนี่ยมันเก็บใหม่ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่เปิดบ้านให้ เออ รีบเข้าไป เรียบร้อย ท่านี้ก็ปลอดภัยแล้ว เงินมีหมื่นสี่ ผมไม่รู้นะว่าซื้อพลังใหม่ได้แล้วหรือเปล่า แต่ดูเหมือนน่าจะยังไม่พอ ใช่ไม่พอจริงด้วย ปุ่มมันยังเป็นสีแดงอยู่ แต่ก็เอาเถอะ เดี๋ยวค่อยเอ่อละลานชาวบ้านแถวนี้สักแป๊บหนึ่ง เก็บเงินอีกนิดหน่อย แล้วก็ไปลองปลดล็อกพลังใหม่ ผมอยากรู้ว่าพลังที่สี่ของบ้านหลังนี้มันจะเป็นอะไร แต่ในระหว่างที่รอเงินเก็บนั้น มา มา พี วี พี กันดีกว่า ไหนดูซิใครอยากจะเจอกับผมคนนั้นเหรอ ยิงไปยิงไปสามทางไม่ตายด้วย เฮ้ยซูซานโอใครว่าแปลงร่างหรือซูซานโอฟันอยู่ตรงนั้นเข้ามากัน เดี๋ยวมันดูท่าจะเก่ง ผมว่าขึ้นไปแอบยิงด้านบนดีกว่า นี่วิธีนี่แหละสบายสุดแล้ว แอบยิงด้านบนลัดชาวบ้านเขาคนนั้นไงยืนตรงตรงหน้านี่นี่โดนสามพลังเข้าไปเป็นแบงจุกเลย เกือบตายแต่ไม่ตาย โอ้จะพุ่งใส่ผมยิงกันเลยแต่พุ่งเข้ามาไม่ได้หรอกบ้านเราสองชั้นแล้วเพื่อนในเดวเข้ามาไม่ได้ แล้วพี่แกก็วิ่งหนีไปรอก่อน cooldown อยู่เพื่อนพลัง cooldown อยู่ ยิงเข้าไปโดนอยู่นัดหนึ่งยิงสามนัดแต่โดนนัดหนึ่งมัน แม่งๆนะ และพี่แกก็บอกอยู่ตรงนั้น รอก่อนเก็บตังค์สักแป๊บเดี๋ยวจะขอไปแจมด้วย ตอนนี้ได้เงินมาหมื่นเก้าแล้วน่าจะปลดล็อกพลังใหม่ได้แล้วละมั้ง ใช่ผมสามารถปลดล็อกพลังใหม่ได้แล้ว ซึ่งพลังนี้ก็คือ lava dimension มันเหมือนเออ dimension ก็เหมือนกับกลางโลกอาณาเขตของสโลนั่นแหละแต่มันเป็นลาวาอาจจะมี damage ก็ได้นะ เดี๋ยวไหนขอไปลอง test ดูหน่อย จะเป็นลาวายังไงวะ นี่ มันเป็นวงสีแดง แล้วก็มีหินขึ้นมา แค่นี้เหรอ นี่เดี๋ยวราคา หมื่นแปดนะ มันคุ้มสุดยอดเลย และมันก็หายไปแล้ว มันเล่นให้มาแค่นี้แล้วมันจะไปสู้ใครได้วะผมโดนเป็นกระสอบทรายแน่ๆเลย ผมว่าสู้เขาไม่น่าได้นั่นไงมีคนยิงพลังมาแล้ว หมอนี่มันจะเล่นผม นายนายนายคนนั้นจะเล่นฉันวะ นั่นไง โอ้ เข้าไม่ใกล้เลยพี่แกจะจัดผมจริงๆด้วยแบบนี้ต้องสวนแล้ว ซูซานโอนั่นนะ มันห้าวกันไปแล้วยิงพลังใส่สามสิบห้า ลูกบอลลมนี่มันยิงยากไปหน่อย แต่ก็ช่างมันเถอะมา ผมจัดการซูซานโอตัวนี้ที่ละลานชาวบ้านของผมจะช่วยประชาชน ทุกคนหลีกไป หลีกไปให้พ้นผมจะจัดการมันเอง มันห้าวเกินไปแล้วหมอนี่คิดว่ามีซูซานโอและเก๋าอย่างนั้นแหละ มันต้องโดนบาเรียและก็พลังลมลมนี่ยิงไม่โดนตลอดผมว่าต้องเปลี่ยนอารมณ์ออกแล้ว หาพลังอื่นมาแทนพลังลมดีกว่ามันใช้ยากโอ้โหหมอนี่พ่นไฟใส่ซูซานโอ มันจะตายแล้วนะครับ แล้วก็ยิงธนูลงมานี่กลางอาณาเขต เรียบร้อยพวกนายออกไม่ได้แล้วจีเลยเลยสิแล้วก็ยิงบล็อกสี่เหลี่ยมใส่ อืม damage เน้นๆแล้วก็ยิงพลังลมใส่แต่มันไม่โดนคงต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วล่ะ ดูเหมือนมันจะมี damage แค่รอบเดียวมาเปลี่ยนก่อน เอาเป็น slow dimension แล้วกันนะ โอเคมาได้มาละ หลังจากนั้นก็กลางอาณาเขตโอ้มันท่าอะไรเนี่ย โอ้ดอกไม้ ดึงฉันแต่ก็เท่านั้นแหละพวกนายอยู่ในอาณาเขตของฉันตายได้กันเลยยิงบล็อกสี่เหลี่ยมใส่ เรียบร้อย ต่อไปก็เหลือมอนนั่นอีกคนนึงไม่สิคุณผู้หญิง ไม่ไม่คุณผู้หญิงผมจะตายแล้วอย่านะอย่ายิงมานะ อย่านะอ้อจุกจุก เฮ้อไม่โดนหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนพลังมาก่อน นี่คือ Energy Attack ผมว่าลาวามันดีกว่า เฮ้ยหมอนี่ก็ใช้ลาวาเหมือนกัน มันโดดเข้าไปในบ้านแล้วก็ขโมยพลังผม มันบังอาจมากเกินไปแล้ว มันท้าทายเจ้าของพลังขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดน ไหนไหนไหนตัวคนใช้มันอยู่ด้านไหนรอก่อนรอนาเขตหมดก่อนแล้วผมจะจัดมัน มันขโมยออกมาเยอะเลย แต่ไม่ได้มีคนเดียวแล้วมันขโมยออกมาหมดเลยแล้ว บ้านผมมันเข้าไปง่ายขนาดนั้นเลยหรือกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอนาเขตเองหมดก่อนเดี๋ยวเองโดนแน่ ยังไงเหลือนาเขตสุดท้ายแล้ว ผมจะรีบพุ่งเข้าไป นี่นี่ เรียบร้อยหมด เอากลางอาณาเขต หลังจากนั้นก็ยิง Mystic Box ใส่ เออโดนเน้นๆรอก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนพลังก่อน เอา Slow Dimension มา โอ้พี่แกปาดผมกลางอาณาเขตอีกรอบหนึ่งดูสิจะรอดยังไงวะ ยิง Mystic Box ใส่เรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่ง น้อยๆเหลือใครวะ หมอนั่นอยู่ด้านนอก ยิงพลังลมใส่ รอก่อนรอพลัง cooldown ก่อน อาณาเขตเราวะโอ้ผมเดินดอกไม้ดูด ท่าอะไรเนี่ย โอ้โดนดูดแล้วผมใกล้ตายแล้วเลือดแล้วเอ็นหนึ่งแล้วหมอนั่นก็ตายแล้วด้วย เดี๋ยวก่อนรออีกก่อนประมาณสิบวิเพื่อน เดี๋ยวนายโดนเอา เจ็ด หก ห้าสี่สามเฮ้ยนั่นไงมันขึ้นไปบ้านผมแล้วมันโดดขึ้นไปแบบนั้นได้ มันโดดขึ้นง่ายไปมาก แถมมันเอาไปสองคนเลย โอ้พี่แกมันกลางอาณาเขตใส่ผม ใช้สองอาณาเขตเลยเดี๋ยวกลางคืนสวน มันต้องโดนเพื่อน โดน Mystic Box ไปซะ ยิงไม่โดนด้วยทำไมดี Air Cutter ไป เหมือนพี่แกใกล้ตายแล้วผมก็เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนยังเหลือ slow block อยู่กลางอีกชั้นหนึ่งนี่ ออกไม่ได้ละสิ ยิงพลังเป็นดักหน้าเหมือนมันไม่ได้วิ่งมาทางนี้ เออ มันใช้ต้นไม้ใส่ผมโอเค ผมตายแล้วแหละ ไอ้ท่าต้นไม้นี่มันโคตรโกงเลยมันแรงเกินไปแล้ว เล่นแบบนี้ใครจะไปสู้มันได้วะเชื่อสงสัยคงเอาไว้รอบหน้านั่นแหละเดี๋ยวค่อยสู้มัน